ขึ้องห้ทีมงานบันย่างจงโชคดีโชคหมานขึ้นสูงสูงล้สัสัสามองหนึ่งไปานดันไปลุกันไปดันไปเอกษนะของเจอสามเพืัอที่นะซื้อเราเป็นแารย่าวังไปตอนสามของหน่อยดีนเมนียวดำๆเวลาเอาไปข้างไว้ ดันไปลูกดันไปดูขเขาดันไปดันไปยุดยอดของการเดินทางไปตามทิศทางของลมนะครับไปตามทิศทางของลมนั่งทำเวลาในการขืนย่ดันไปลูกดันไปียังอียัขวาเล็กน,น้อยมาด้วยมีกมีเซียศีลกาหมุนไปลูกกับแค่บสองล้อ นางสูงสะล้วเกินบังนี่สุดยอดอเอ,กอเาการพาเวลาด้วยการลงเส้นหมุนหลอกพัดเจ้าของเป็นโรคป่วยสวยครับ ที่ว่าชุดเจานะครับก็เพื่อปีกเล็กน้อยนั่งแล้วก็วนปร้บนหลอกควนเจ้าของตีปีกทักตายตีเปีกปับปบปๆบปเลยนะครับทางศีสัวเล่นกันากที่เมืองเัทลนั่งได้แล้วก็จะเียร์ก่ของกันเบาเบาเป็นเบาไม่ไพกก่อนดีใส่ที่เป็นไม้ไพแห้ย ่าตีเปกแล้วครับตีแล้วครับท่าตีเปกแล้วครับซมใส่แน่วฟ้าวนไป,ป,ปก่อเน,นื่องเลยครับตีเปกแล้วก็วนอ้าววนไปตามเข็มนาฬิกาอกดูบอ<า>กออกินเชิญไปเรื่อยๆนี่แหละคือสุดยอดของบองไฟตะไรกรับขนาดพละสามนี่ถือว่ามาตรฐาน เราจะไปเราจะกลับมาแปลกครับทวนลมคับมหาพี่คณอลงกาตีปีกแล้วครับปะปบปปปยาเลยครับยาปีปกัืบปีกเห็นแล้วนะครับคำาาเหรือว่าสุดยอดนายีเต้ปีกพี่น้องเทานทายครับบังนีนกกระเด็ดเดาจังไหนกระจังสั้นละนกกระเดดเดาหรือว่าเหย่วนะครับกำลังจะกินเหยื่อนะครับท่านาย ขยานี่ขายาวเราหมุนหมุนเราวนนี่คือนี่เบาเบาเจ้าฉบับเบาเบาตีหอดครับคแล้วก็วนเราเปียมเสู่แข่งเขอย้อยหนบังอันรน้อยกแลอยลี่สิเลยลอยลอยย่ิเาไหร่บนาลอคะแนนเป็นยังไง แซงด่างคนไทยบ่แซงละย่องบ่แล้วจะไก่เที่ยงกันแน่หนึ่งสี่สามนึ่งสี่สโอ้ครับหนึสี่ยอดนะครับขนาดสมนิ้ว